เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ มองเขาเจ้าฝึกรถใหม่ อยู่ที่อู่มอชิดสอง นี่ ได้ครับจะเสียเราไป อ๋อท่านใดครับ
กินกาแฟอยู่
กินกาแฟอยู่นี่แหละครับนี่คุณอาจารย์เพ่นอยู่คนครับ มัน นี่นักเรียนใหม่ ทั้งแปดเขตครับมาร่วมกันอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ เริ่มเก้าโมงอาจารย์เพ่นมาแล้วครับอาจารย์เพ่น
ไอ้ ส้มตำครับส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำครับ
ส้มตำกินบ่ นี่ครับ <laughs> มีหยังเลี้ยงนักเรียนนะมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้ไอ้ยังวะ อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งเออ นี่แหละครับพี่น้อง พาพี่น้องว่าเบิ่ง ฝึกหัดนักเรียนไหมพอเขาลองไหม แปดเขตบ่รวมกันอยู่นี่หมดเลยครับอู่มอชิดสอง พาพี่น้องว่าเบิ่ง เอาสำนีเลยพี่น้อง จะได้ก็ฝาก ช่อง ไทรงาม JO2 เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ